รับบารมีครูองค์นายในการสืบพานครูในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างของลูกนุ้ย
ลูก ตอนที่ถือพาน คือรู้สึกว่าพานหนักมาก หนักแล้วก็แบบสั่น ลูกสั่นไปหมดเลยเจ้าค่ะ
อืม
แล้วพอพระมารดายกขึ้นหัว คือแบบรู้สึกได้รับพลังมาเลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ แล้วก็รับรู้ได้ถึงองค์ใน
ชัดเจน อืม
แต่ละองค์ชัดขึ้นเจ้าค่ะ
ได้หลายพระองค์เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
รู้สึกยังไงปิติสุขมีความสุขยังไง
มีความสุขตอนที่รับ เอ่อ พระมารดาพานขึ้นหัว แล้วก็ให้รับรู้องค์ในของตัวเอง คือพูดข้างในองค์ในพูดว่าซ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 า
ซาซาซาที่แม่เคยบอกคืออะไร
ความสุขเจ้าค่ะ
เออ
ลูกจำได้ คือซาแบบซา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 แบบไม่หยุดเลยเจ้าค่ะ
เออคือภาษาที่บอกไปซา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 คือท่านให้พรความสุขตรงนี้ต้องลูกจะมีความสุขนะลูกจะมีความสุขนะตอนนี้นะลูกต้องมีความสุขนะใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วรู้สึกมีความสุขไหม
มีเจ้าค่ะ มีความสุข
ได้พลังงาน
คือลูกได้แบบมี มีข้างในอะค่ะ มีความสุขแล้วแบบมันปิติอะเจ้าค่ะ พูดไม่ถูก
เอออ่ะสาธุอ่ะเปิ้ลละลูกเป็น
ที่พระมารดายกพานขึ้นหัวขึ้นหัวให้พานเบามากพระมารดาพานเบาแล้วก็รู้สึกชามาตั้งแต่หัวทั้งครึ่งค่อนนะคะตัวชาตัวชาแบบเหมือนไฟช็อตเลยอะแล้วก็รู้สึกแบบปิติแล้วก็รู้สึกแบบมีมีพลังรู้สึกมีพลังแล้วก็ปิติข้างในอย่างบอกไม่ถูกครับพระมารดารู้สึกแบบพลังเยอะอะ
อืม เออ พลังเยอะมากขึ้นกว่าปีที่แล้วไหม
มากขึ้นเจ้าค่ะ
นะแล้วรับชัดเจนองค์ไหนมากที่สุดตอนรับเปิดรับบารมี
ตอนเปิดรับบารมีจะเป็นมหาจุลคา
ใช่ไหมสาธุนะลูกนะอ่ะฟัง
ก็รู้สึกชาค่ะ เออ ตอนที่ยกพานขึ้นเราก็แบบรู้สึกปิติค่ะ
เออ
แล้วก็มีความสุขแล้วก็เหมือนตอนที่พานอยู่บนหัวค่ะแบบมันแสงสว่างสว่าง
พลัง
ใช่เหมือนสว่างสว่างแล้วก็เอ่อช่วงช่วงหลังอะค่ะรู้สึกเออเหมือนได้ปล่อยพลังปล่อยอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
ปลดปล่อยพลัง
ปลดปล่อย
ถ่ายพลังข้างใน
ใช่
แล้วก็ตอนที่รับองค์อ่ะองค์พระแม่กาลีชัดใช่ไหมพระโพธิสัตว์ชัดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกแบบ
ได้รับหลายพระองค์นะ
ก็น่า
ทั้งสายันพระนารายณ์ นาคราชใช่ไหมพระแม่ลักษมีใช่ไหมลูกนะวันนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจากปีที่แล้วไหมเปลี่ยนจากครั้งก่อนไหม
ก็ เปลี่ยนนิดนึงค่ะเหมือนแบบรอบนี้เหมือนแบบมันแบบเหมือนแบบอย่างเงี้ยมันออกอะแบบ
มันออกกว่า
ใช่ค่ะเหมือน
มันหลุดกว่า
มันหลุด
แต่เรารู้ใช่ปะ
แต่หนูก็ไม่หนูรู้ว่าแต่หนูรู้ตัวว่าแต่หนูไม่รู้ว่าหนูทำท่าอะไรของหนู
แต่ควบคุมไม่ได้เออแต่ควบคุมไม่ได้มันก็คือช่วงเริ่มเริ่มที่เราเปิดรับอะแต่พอนานๆเราก็รู้อะแต่ไม่ใช่ว่าเราควบคุมไม่ได้ควบคุมได้แต่เราก็ต้องปล่อยไงใช่ไหมแต่เราต้องปล่อยไปตามภาวะตรงนั้นแต่เราไม่ฝืนไงตอนนั้นลูกยังฝืนอยู่
ก็ทำได้ ค่ะ ค่ะ ฝืนอันเนี้ยหนูไม่รู้หนูทำท่าอะไรแต่ว่าหนูก็แบบปล่อยปล่อยปล่อยเลยเหมือนแบบเหมือนเราทำแล้วเราโล่ง
เออ เออ
เหมือนเราได้แบบ
โล่งไหม
โล่งค่ะ
ได้รับพลังถ่ายพลัง
ค่ะ ค่ะก็โล่งรู้สึก
รู้ด้วยตัวเองแล้วนะวันนี้ได้ถ่ายพลังออกมา
ค่ะ
ชัดเจนไหมภาษาเทพภาษาเทพก็เริ่มเริ่มพูดออกมาแล้วใช่ไหม
หนูไม่แน่ใจอ่ะหนูก็พูด
พูดออกมาแล้ว เออ
ค่ะ
พูดออกมาแล้วนะสาธุนะลูก
ค่ะ
มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
อ่ะเอ๋แล้ว
ก็เหมือนเหมือนมันไม่ออก
เออ
เหมือนมัน
ตอนแรกเลยอ่ะก็คืออั้นมีอะไรบางอยู่
ใช่ ใช่
แล้วพอเจอฝ่าเท้ารู้ยังฝ่าเท้าคืออะไรฝ่าเท้าอรหันต์ฝ่าเท้าคืออะไรฮะเอ๋เมื่อกี้โดนฝ่าเท้าไปอ่ะคนอื่นเขาไม่รู้หรอกคนอื่นเขาหลับตาถือพานกันหมดอ่ะมึงเจอฝ่าเท้าต้องไล่มารก่อนนะ
ว่า ใช่ค่ะแม่หนูไม่เคยรู้สึกแบบนี้
แล้วโดนฝ่าเท้าแล้วเป็นไงชาไหม
มันก็เหมือนกับมันมันชานะแม่มันชาลงแล้วมันก็อยู่ดีก็พุ่งพุ่งออก
อ้วกเลย
ใช่
อ้วกเลยนะรับไม่ได้ไงเพราะว่าอะไรมีสิ่งเรียกว่าบางทีเราไปรับที่ไหนหรือว่าไปที่ไหนมามันมีอะไรมาแฝงเราอยู่มันค้างคางแล้วท่านต้องถีบออกอ่ะรู้ยัง
ใช่ แต่หนูก็หนูก็พยายามเรียกนะแม่เวลาไปงานเครื่องเสียงงานไหว้ครูเนี่ยหนูก็พยายามไม่อยู่ในในพิธีเขาหนูก็พยายามอยู่ข้างนอก
เออ ไม่แม่พูดถึงว่าไม่ว่าไปที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปงานไหว้ครูหรือว่าอะไรแม้แต่เราไปวัดบางทีผีก็เกาะ
อ๋อ อืม
ไปไหนบางทีลมเพลมพัดก็มีเหมือนกัน
อืม
แม้แต่จิตเราอารมณ์เรามันก็ฝังเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาหรือว่าสิ่งใดที่มันอยู่ในตัวเราบางทีบางครั้งอคติจิตเราก็ได้ที่มันกั้นอยู่อ่ะต้องถีบออกอ่ะแล้ววันนี้โดนถีบแล้วโล่งไหม
โล่งนะ
รู้ยังรู้ยังว่าแม่ไม่ได้ทำร้ายนะเมื่อกี้หนูเห็นปะว่าพระมารดาถีบใช่ไหมแต่ไม่ได้ทำร้ายนะไม่ได้ทำร้ายแม่หนูนะอยากให้อ้วกเออแล้วอ้วกไหมอ้วกเออใช่ไหมโล่งเลยอ้วกออกโล่งเลย
ใช่ค่ะโล่งแล้วมันมีความสุขแล้วแบบความรู้สึกเดิมๆเราก็กลับมา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมันเป็นอคติจิตหรือว่าอะไรที่มันค้างคาที่เราเคยมีอคติกับแม่ต่อครูบาอาจารย์แล้วมันกั้นไงมันปิดกั้นแล้วสุดท้ายแล้วต้องมาขอขมาแล้วมาเอาเท้ายกขึ้นหัว
ใช่ ใช่ ใช่
พอเท้ายกขึ้นหัวกรีดกรีดแล้วองค์ในเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นไม่เปิดจริงปะ
ใช่จ้ะแม่
ไม่ใช่พานครูนะฝ่าเท้ากูเนี่ยเอาขึ้นหัวเนี่ยเปิดองค์ในได้ตอนแรกไม่เปิดจริงไหมเอ๊ะมึงพูดความจริงเนี่ย
ใช่จ้ะแม่ใช่มันอั้นมันมันบอกไม่ถูกมันไม่เคยเป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูมารับครั้งแรกมันก็โล่งนะแม่พอมาพอเราทำจิตไปแล้วเรากลับมา
เออ มันไม่โล่งเลย
ใช่
จนสุดท้ายเนี่ยต้องมาเอาเท้าขึ้นหัวโล่งเลยใช่ปะ
ใช่ วันนี้โล่งแบบ
ไม่บอกความรู้สึกจริงๆอะ
ใช่จ้ะ
ที่กรีดออกมามันเป็นยังไง
ตอนตอนที่ตอนที่ไอ้นี่อยู่ใช่ไหม
เอา เออ
มันเหมือนกับมีอะไรมาขวางเหมือนกับมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันมันคือความ
แล้วเหมือนเราก็สัมผัสองค์ในไม่ได้
ใช่ ใช่มัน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 ไม่ใช่จากที่เราเคยสัมผัสได้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยใช่
เรารับไม่ได้ เออเออแล้วก็พูดแต่มันไม่ใช่เทพนี่ไงเมื่อกี้เนี่ยที่แม่บอกว่าภาษาเหมือนเป็นภาษาเทพแต่มันไม่ใช่ที่ออกมาแล้วกูบอกไม่ใช่ละแล้วกูก็อ้วกด้วยไม่ใช่กูไม่อ้วกกูอ้วกด้วยนะแม่อ้วกด้วยใช่ไหมกูก็อ้วกด้วยเข้าใกล้เอกกูอ้วกเลยอ่ะ
ใช่
รู้สึกลงค่ะ
พลังอ่ะอันนี้เรามองไม่เห็นนะแต่แม่นี่แบบตีย้อนกูต้องขอกระโทษเลยอ่ะเข้าใจยังเนี่ยพลังอยู่กับตัวเขาอะแล้วถ้าเกิดพอมารับเนี้ยจริงๆปกติต้องถ่ายพลังลบก่อนไงแต่เราเวลาน้อยไงเข้าใจป่ะก็เลยต้องสดๆเลยอะลงไปเนี่ยแม่ลงคลิปได้นะทุกคนลงคลิปได้นะแต่ถ้าเกิดใครเอาไปแชร์ช่างแม่ง
ใช่ ใช่เขา
จะฟ้องเขาไหมฟ้องกูไหม
เอาเอาที่เขาสบายใจ
ยินดีนะ
จ้ะ
แม่แชร์แล้วคนอื่นเอาไปแชร์ก็ยินดีนะกูจะได้ดังนะเออกูจะได้ดัง
ฝ่าเท้าอรหันต์
ฝ่าเท้าอรหันต์เออเข้าใจแล้วนะสาธุด้วยของ
ก็รู้สึกว่าองค์ในยิ้มตลอดเลย ยิ้มไม่รู้ว่ายิ้มหน้าตารู้สึกว่าหน้าเนี่ยไปหมดเลยอ่ะ
มีความสุข วันนี้พูดตอบโต้ชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเหมือนมีความสุขแล้วก็หัวเราะเออแล้วองค์ในก็ลงแรงด้วยลงจนกายสังขารไม่มีแรงเลยอะ
ความสุขใช่ แรงเข่าไม่ไหวไม่รู้ว่าองค์ไหนมั่ง
<laughs> นะหลายองค์เลยนะวันนี้เป็นไงมีความสุขไหม
มีความสุขมาก
ชัดเจนนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่ลืมสัจจะต่อพระองค์นะทำให้ท่านนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ทุกปียืนยันว่าเราจะต้องมาเสริมบารมีให้ท่านปีละ
เจ้าค่ะ
ปีละหนึ่งครั้งนะลูกนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
วันนี้เป็นยังไง
ดีใจดีใจสุด
เออ
สุดคือไม่เคยดีใจขนาดนี้เพราะว่าคือลูกเคยเอาขันครูไปแล้วลูกไม่ไม่ไม่รักษาไม่บูชาไม่ปฏิบัติไม่อะไรก็คนข้างห้องที่มาบอกว่าให้ลูกกลับมาหา
ไม่บูชา เออ
แต่ลูกไม่เคยลืมแต่ลูกไม่ไม่มีโอกาสได้มาแค่นั้นเอง
เออ
ช่วงนั้น
ช่วงเวลาที่เรานี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังศรัทธามีอะไรต้องติดต่อเราก็บอกมาเราจะได้ไม่ห่างหายและองค์ในเราจะได้ปกปักรักษาแล้วก็บารมีครูบาอาจารย์จะได้คุ้มครองนะลูกนะ
ใช่ เจ้าค่ะ
จากการที่ได้มาเป็นลูกศิษย์เนี่ย มีข่าวกระแสมากมายแต่ลูกก็ไม่หวั่น
ไม่หวั่นค่ะลูกไม่เคยหวั่นเพราะว่าลูกรัก รักจริง
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะไม่รู้อ่ะ
ทำไมลูกถึงเชื่อแม่
ลูกเชื่อเพราะว่า ไม่รู้อ่ะ ใจใจรักอ่ะใจเชื่อ
มาหาแม่ตั้งแต่ปีอะไร
ถึงจะ
ปีพศอะไรจำได้ไหม
สี่ปีแล้วอ่ะปีจำไม่ได้
สี่ปี
หก หกหนึ่งป่ะ
หกหนึ่งน่าจะประมาณหกหนึ่งใช่
ประมาณนั้นใช่
ช่วงกระแสแม่ก็
ใช่เพราะว่าตอนนั้นช่วงลูก ลูกก็คือหาทางออกไม่เจอ
อืม
ใช่ตอนนั้นน่ะก็เลยตองเอามาเปิดให้ดูแม่แม่เนี่ยอาจารย์แม่โจ๊กเนี่ย
นะ
อ่าก็เลยบอกโอ้โหไม่ได้แล้วแม่ต้องไปต้องไปหาเขา
แล้วก็ไม่เคยคิดไปที่อื่นเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เหรอ
ไม่เคยไม่เคยไป